อันนี้เนาะแปดเมตรเก้าเมตรแล้วมั้งเนี่ย
เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'm Nicha นะคะ ต้องขออภัยนะคะ คือวันนี้หน้าสดนะไมค์ wireless ราคาถูกแล้วก็ดีมาบอกต่อนะคะ นี่มาแกะกล่องกันแบบฉับไวเลยนะคะ ข้างในมันมีอะไรอุ้ยหน้าตาสวยไหมคะ มีเท่านี้แหละค่ะ ในกล่องมันมีเท่านี้จริงๆนะคะ เรียบง่ายมาก แล้วก็เล็กมาก ชอบนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ อันนี้เป็นไมค์ wireless สำหรับโทรศัพท์มือถือนะคะ ใครมี iOS หรือว่า Apple อ่ะ มันก็จะเป็นพอร์ตของ Apple นะคะ เราเวลาเราสั่งเราก็ต้องดูมือถือเราด้วยนะคะ ว่าเราใช้ระบบไหนนะคะ แล้วก็จะได้ตัวนี้ตัวส่งมาหนึ่งตัวพร้อมกับคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คือมันเล็กมากอะทุกคน เล็กมาก เท่านิ้วก้อยมั้ง คือ เนี่ยค่ะ ที่สั่งเพราะว่าแบบมันน่ารักแล้วไม่ไม่มีใครรีวิวเลยนะคะ แล้วแบบแต่ว่าคนก็ให้ห้าดาวในในเว็บนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจมันเป็นของ AliExpress นะ มันเป็นของจีนนะคะ ก็คือส่งได้ทั่วโลกนะ ถ้าส่งไปเมืองไทยน่าจะถูกนะคะอันนี้ อ่ะ ในกล่องก็จะมีไอตัวนี้นะคะ ตัวรับแล้วก็ตัวส่งมาให้หนึ่งตัว แล้วก็ อ่าเป็นสายชาร์จนะคะ ยู เอส บี Type C ให้ด้วย นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ Type C นะคะ อันนี้ไว้ชาร์จตัวตัวส่งนะ
นะเวลาชาร์จตัวส่งไมค์นะคะ เวลาชาร์จมันก็จะขึ้นสีแดง แต่ถ้าเวลามันเต็มมันก็จะไม่มีไฟขึ้นนะคะ
ไว้ชาร์จตัวนี้นะคะ มันจะมีที่ชาร์จตรงนี้อยู่นะ เนี่ย แต่ว่าตัวรับไม่ต้องชาร์จนะคะ ตัวนี้จะชาร์จจากเครื่องโทรศัพท์ของเราเนาะ อ่า แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ เอ้ย ให้คลิปเสริมมาด้วย นี่ค่ะ สำรอง คลิปหนีบสำรองให้ด้วย น่ารักอ่ะ อ่า แล้วก็มีใบคู่มือนะคะ แต่ว่าเราเผลอเราได้แอบแกะกล่องไปก่อนหน้าแล้ว หน้านั้นแล้วนะคะ <laughs> ทำหายนะ แล้วก็จะได้ใบคู่มือในการใช้งานนะคะ เนี่ย เสียงที่เราอัดอยู่นะคะ เป็นเสียงจากไมค์จากโทรศัพท์นะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นั่งห่างประมาณหนึ่งช่วงแขนนะคะ ห่างจากโทรศัพท์เนาะ เสียงเป็นไงบ้างคะในในห้องนะคะ อันนี้เสียงหนึ่งช่วงแขนในห้องนะคะ เป็นเสียงจากโทรศัพท์เนาะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ไมค์ wireless ไร้สายตัวนี้นะคะ มันใช้ได้กับโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้กับกล้องอื่นๆได้ โทรศัพท์ก็ต้องเป็นโทรศัพท์ Android นะคะ แต่ถ้าคุณมี Apple iPhone หรืออะไรเงี้ย คุณก็สั่งแบบเป็นของเฉพาะ Apple มานะคะ ก็จะเป็นแจ็คเป็นตูดแบบของ Apple นะคะ เอาละค่ะ เราไปลองดูข้างนอกกันบ้างนะคะ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ เออ
การใช้งานก็ไม่ยากนะคะ ก็ดูโทรศัพท์ของเราว่าเปิด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธหรือยังนะ แล้วก็ เสียบไอตัวรับสัญญาณนะคะ เสียบตัวรับสัญญาณ อ่า ตรงนี้ พอเสียบเสร็จแล้วนะคะ ถ้ามัน อ่า ถ้ามันทำงานนะคะ ก็จะบอกว่าระบบ Android กำลังชาร์จอุปกรณ์เชื่อมต่อนะคะ ก็แสดงว่า เชื่อมต่อแล้ว แล้วทีเนี้ยไอตัวส่งนะคะ เราก็มากดปุ่มเปิดตรงนี้ ค้างไว้นะคะ ให้มันขึ้นเขียว น่าเห็นไหมคะ ก็แสดงว่า เริ่มทำงานแล้ว ซึ่งถ้ามันทำงานนะคะ เวลาเราบันทึกวิดีโอนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ บันทึกเสียงผ่านไมโครโฟนนะคะ สังเกตง่ายๆเนาะ
นี่คือเสียงจากไมโครโฟนนะคะหนึ่งเมตรนะคะ ระยะห่างหนึ่งเมตร ประมาณนี้นะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟน เช็คระยะสองเมตรนะคะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนระยะสามเมตร ได้ยินเป็นยังไงบ้างคะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนระยะสี่เมตร เป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินกันชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนระยะ ห้าเมตรนะคะ ได้ยินไหม ไม่แน่ใจว่าสัญญาณถึงไหมนะคะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนระยะหกเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือเสียงจากไมโครโฟนระยะเจ็ดเมตรนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินกันไหมเอ่ย เสียงยังชัดไหม นี่คือเสียงจากไมโครโฟน ที่เท่าไหร่แล้วอะ <laughs> ลืม เจ็ดหรือแปด หกหรือเจ็ด เออ เดี๋ยวก็ไปอีก อีกเมตรนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ แปดเมตร เก้าเมตรแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็มาอีกนะคะ อันนี้น่าจะประมาณสิบเมตรได้นะคะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนนะคะ ทดสอบไมค์ระยะสิบเมตรนะ
ทดสอบเสียงเสียงบันทึกจากโทรศัพท์นะคะ ระยะหนึ่งเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์นะคะ ระยะสองเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียงเป็นไงบ้างคะ ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะสามเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้พูดเสียงระดับเดียวกันนะกับที่ทดสอบไมค์ ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะสี่เมตร ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะ ห้า เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะ หก เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะ เจ็ด เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทดสอบเสียงจากโทรศัพท์ระยะ เจ็ด เมตร แปด เมตร ลืมอีกแล้ว มาถึงตรงนี้ลืมอีกแล้ว ประมาณ แปด เมตร เก้า เมตรนะคะ เดี๋ยวมาอีก มาที่เดิม มาที่เดิม ทดสอบเสียงระยะ สิบ เมตรนะคะ จาก โทรศัพท์นะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ไปทดลองกันแล้วนะคะ ถือว่า ชอบนะคะ ถือว่าผ่านที่ชอบ ในไมค์ wireless ตัวนี้ก็คือมันเล็กมากนะคะ เมื่อเทียบกับ wireless ราคาแพงที่มันเหมือนก้อนอะไรมาติดตรงตรงหน้าอกเราใช่ไหมอ่าแต่อันนี้คือแบบเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็คุณภาพเสียงคือไม่ได้แย่นะคะ เราถือว่าเรา happy กับมันนะคะอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเราใช้โทรศัพท์จริงๆ เวลาเราเดินห่างเดินห่างไปเสียงเราก็จะเบาลงเบาลงแล้วก็ เสียงแทรกเยอะนะคะ แต่อันนี้คือแบบยังคงระดับเสียงที่แบบชัดเวอร์นะคะ แต่ไม่ไม่ถึงกับเคลียร์เสียงไม่ถึงกับเคลียร์แต่เสียงยังฟังรู้เรื่องแล้วก็ไม่รำคาญหูเท่าไหร่นะคะสำหรับเรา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  happy นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ตรงคำบรรยายให้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าจะเปรียบเทียบร้านค้าอื่นก็ได้นะคะ แต่วิธีการสั่งของเราก็คือเราจะดูรีวิวลูกค้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูว่าร้านนั้นอะขายได้จำนวนเท่าไหร่ขายได้เยอะไหมนะคะ แล้วก็ส่งเร็วไหม เพราะว่าในการที่ร้านค้าเขาขายได้เยอะเขาจะมีของเพียงพอ แล้วก็มีระบบที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้า confirm อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาบอกต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ